บราซิลจากอินเดียบราซิลแต่ขาขามันก็ ตัวนี้เอาไป สี่สิบบาทพอครับ ยีนยีนยีนใจผิดใจผิดยีนยีนยืดสี่สิบบาทนะครับผม
เฮ้ยนั่นนี่แข่งแล้ว โอ้
อันนี้ตัวต่อไปครับเป็นรีวายซัดแอนโคแอนโคนะครับผม อันนี้กางเกงยีนแบบคาวบอยครับทรงคาวบอย
ได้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 แล้ว
เอวเอวยี่สิบหกครับตัวนี้เอวยี่สิบหกเอวยี่สิบหกประมาณนี้ครับ อันนี้นี่ครับเอวเอวยี่สิบหกประมาณนี้เลย สวยๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้
ลีนลีนลีน
มัน detail สวยนะครับ ผมให้ ผมให้พิมพ์ พิมพ์ยีนฟ้านะครับยีนฟ้าห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ห้าสิบบาท
ได้ยินชัดหรือไม่
นี่ครับเอาตัวตัวตัวนี้นะครับยีนขาเดฟนะครับผม
ไม่ไม่เข้า
ขาเดฟ
มันไม่เข้าอ่ะมันไม่เข้าไม้เนี่ยของกูมันมันเข้าไม้นะแต่มันไม่เข้าตัวเนี้ย
ใคร อะไรนะ สามารถไปปั้นเพจได้นะครับ ตัวนี้
โอ้ย
ปั้นเพจเฟี้ยวๆเลยครับ
ตอนนี้มันใช้เก้าอี้เปลืองนะ
ตัวนี้
เก้าอี้ตัวไหนไม่ใช้บ้างครับ
นี่นะครับของของเนี่ย
ยกออก
เอาคืออันนี้มันออกมาเนี่ยนะกู
อ่า
นี่นะครับตัวนี้เอว
ทำอะไรอ่ะ ขอเคสดิ
กางเกงยีนขาเดฟครับ
พอเลยพอเลย
นี่นะครับสะโพกสามสิบนะครับสะโพกสามสิบเจ็ดครับ
เอาเดี๋ยว เข้ามาดู อันนี้เข้ามาดูได้
ยาวสามสิบเจ็ดนะครับผมนี่นะครับขาเดฟนะครับ
ตอนนี้แล้ว ขยับไปเข้ามา
ขาเดฟนะขาเดฟตัวนี้ถ้าสนใจพิมพ์ ยีนเดฟนะยีนเดฟห้าสิบบาทนะครับ
เดี๋ยวจะเดินไป
ยีนเดฟห้าสิบบาทนะครับ
นี่นี่สิบสองสิบสองสิบสองไง
เสื้อที่ผมใส่ก็ขายนะผมถ้าใครสนใจ
สรุปได้ไหม
เสียงเข้ามาไหมสรุป
สามร้อยห้าสิบบาท
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เองเจ๊หมดแล้วนะผมเจ๊หมดแล้ว อันนี้มาถึงครับ กระเป๋าผมกระเป๋า
เริ่มเลยเหรอ โอเค
กระเป๋า
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง ปวดหัว studio วันนี้เราก็จะไลฟ์สดดูสินค้าของอ่าร้านฮักนะเชียงรายนะครับผมนี่เริ่มจากตัวแรกตัวแรกคือชีสทาร์ตสับปะรดเชียงรายเป็น เขาเรียกอะไร
กระเป๋า
เป็นสับปะรดกวนสับปะรดกวนนี่ด้านในเขาจะเป็นแบบนี้เลย ข้างในเป็นแบบนี้เป็นแบบชีมีทั้งหมด รู้สึกว่า หกใส่ข้างในหกชิ้น <coughs> ราคาเนี่ย อันนี้นะ ราคาคือร้อยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทตัวนี้ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท อ่าเล็กมันมีอีกตัว พอตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ เป็นเหมือนกันเลยแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สารให้ความหวานเข้าไปซึ่งคนที่เป็นแบบ เบาหวานอะไรเงี้ยสามารถทานได้ทานได้ใช่แล้วพอ นั้นเราทำไมถึงว่าแพงอ่าแพง แพงก็จะได้เพราะว่ามันเป็นราคาที่แบบมันไม่ใช่ของกินปกติแพงก็คือมันมันทำจากของดีวัสดุพรีเมียมเกรดพรีเมียม ซึ่งเราทำมาให้คุณลูกค้าเนี่ยได้กินของพรีเมียมดีๆอ่า <coughs> ส่วนนี้ อีกตัว คือพูแลพายแอปเปิลชีสทาร์ตมันคือพายแอปเปิล ทั้งลูก นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนี่ จะเป็นลูกอย่างนี้ ลูกนี้เลยอ่าไปเป็นใหญ่ๆอย่างนี้แหละ
กระเป๋าตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋า
อันนี้ก็เป็นอันเดียวกัน นี่
อะไรไม่รู้ครับแต่
อันเหมือนกันเลยอันนี้ เหมือนกัน
นี่ครับ detail ใส่ของได้เยอะเหมือนกัน
แต่
มีหลายช่องครับ
รู้สึกว่าอันนี้ใหญ่กว่า
จังความชอบเขียนได้เหมือนกัน
<coughs>
ไปเข้ามากด
ฮะ
ไลค์กดใจ
อ่ะทีมทีมงานมานี่ก่อนทีมงาน
ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ทีมงานมานี่ก่อน
กำลังแปะลิงก์กำลังแปะลิงก์
อ่ะ เออแปะลิงก์ร้านไว้ด้วยเดี๋ยวเผื่อคนเข้ามาดูแล้วเขาอยากได้ลิงก์ร้าน
ตัวนี้สวยมากๆครับ detail นี่ประมาณนี้นะครับ
อยู่กลุ่มไหนเนี่ย
นี่ครับผม detail detail นะครับ detail นี่ประมาณนี้เลย
ข้ามเดียวไปดิ
สวยนะครับสวยเลย
ไม่เด้งมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไลฟ์ผมเดี๋ยวไลฟ์ผมเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้
ปังปังปัง
นี่นะครับ detail สวยๆนะครับ
อันนี้คือถั่วไหม
ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทครับพิมพ์
พอดีเลยเหรอ
กระเป๋าน้ำตาลร้อยห้าสิบนะครับผมถ้าใครสนใจ F นะครับ
โอ้ไปไหนนี่ ลงหายเลยเหรอ เฮ้ย
ได้เลย
เออใช่แล้วเออผมลืมบอกตัวเนี้ย เวลากินอ่ะหอมมากหอมมากตัวนี้หอมมาก กินคือหอมมาก
อันนี้ มือหนึ่งนะผมมือหนึ่ง
กินเป็นของทานเล่นนี่โอ้อร่อยมาก
สวยนะครับสบายสวยมาก
กิน ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติคืออร่อยคุ้มคุ้มราคาสำหรับผมนะ
ใส่ประมาณนี้นะครับสวยๆนะครับสวยๆ
ไม่โดน
เอาไปนี้นะครับสวยๆเลย
โอ้ย อากาศไม่ดี
สวยๆเลยนะผม
ไม่เราต้องเราต้องปักการ ต้องสร้างอะไรดีกว่า
อ่ะทีมอ่ะทีมงานใครอยากขายบ้างอ่ะลองมาขายดูไหม
ข้างในสีแดงนะผมดูทำให้แบบดูมีราศีนะครับ
ปักตะกร้านี่ปักตะกร้าอยู่
สวยครับสวยดูฮารุฮารานะครับ นี่นะครับกระเป๋าตัวนี้มือมือหนึ่งนะผม ใครสนใจนะครับพิมพ์กระเป๋าพิมพ์พิมพ์มือหนึ่ง ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเพราะว่าเป็นมือหนึ่งนะครับอันนี้ออกออกสดๆนะครับจากช็อป ห้าร้อยบาทนะครับสามารถลดได้ ใครสนใจพิมพ์มือหนึ่งห้าร้อยบาทนะครับผม น่าสนใจมากครับ มาครับตัวต่อไปครับตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่า ไปนับกันเองผมก็ไม่รู้
มีอะไรยังอีก
นี่อันนี้เป็นกระเป๋าสะพายนะครับ ผู้หญิงใส่ได้นะครับสวยๆงามๆนะครับแต่อาจจะหนักนิดหน่อยนะครับ
กำไร
แต่ถ้าเทียบกับความหนักและความสวยครับ สามารถแลกได้ครับ อันนี้นะครับสวยๆเลยตัวนี้ สีสันสดใสน่ารักนะครับ ตัวนี้
ถ้าแบบตัวไหมที่แบบ
มาดู detail ดู detail ครับ
ขายไม่ได้มาเล่นขาย
ขายจริงนะขายจริงอันนี้ผมขายจริงครับ ขายจริง ไม่ได้เล่นนะครับ นี่อันนี้ detail ข้างในนะใส่ของได้เยอะ น่าสนใจนะครับกระเป๋าตัวนี้
เลยนะกูไม่ฟรีอะไรก็เลย